โอ้ยเนี่ยนางโอ้ยเนี่ยนางน้องสาวคำนางคำนางพังเด้อน้องเจ้าผู้น้องเพราะตอนนี้น้องสาวคำและแท้เด้ครับเอ่ยมานอนกำแต่งอนตีเข้าอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าดาละดานพวกดำข้างนิ่งสาวนอนน้ำไม่ป่าเพื่องเหลืองกุมสุมพยางนอนข้างขึ้นอยู่ธรรมนอนหนาวอยู่สุมกะสุมผ้าบ่หายหนาวใจแม่ถึงตายตนอยู่พอตู้แม่ตู้กะบอกให้พิงไฟ แต่ว่าพี่มาหนาวหัวใจ แต่ว่าพี่มาหนาวหัวใจมาหนาวภายในพิงไฟกับบ่อุ่นถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมมอนกับคุณ เพียงข้างสองกลางเอากลมเนื้อนี้นะบุญก็คงเสียอุ่นไม่เบาเขาไม่สู้สู้สมดมกินอาหนุ่มพิษอยู่สมพ้นกลมกี่เท่าลมพระเจ้าดาวเล่งเพ่งแหงก็ได้แต่แนมนำดาวไอ้เบิ่งเดินกันใหญ่หลายปีนั้นก็หันมาพาใหม่มาหนาวใจมองแล้วก็แนวสู่บ่มีสู้เมื่อนี้มีแต่ความเหงาบ่มีสาวเคียงกายก็อยู่ภายในดังทั้งที่อายไม้ของเคียงคู่บ่มีผู้อยากได้ใจบางงางเกอ่างเกเดนอตนเดนอเพิ่นผู้สูงสะเทินกับมือนาต่อยบ่เหลียวบ่เหลียวกับมือนาต่อยบ่เหลียวลมพัดเพียวเหี่ยวไฟแม่ตีจะนอนอิงเสาไฟอยู่ไห้หน้าไฟน้องของคนกลุ่มหม้อเราสุ่มลมทางก็เสียงลมพัดจึงกันนี้สู่ห้องหา ใครน่าจะมีตาต่อพี่หน้าหนาวปีนี้ยังไม่มีคู่ซ้อนทนเศร้าใจเรามันมองทนเศร้าใจเรามันมองลมดาวลมดอกให้ได้แต่จองของคอยไปนอสีมาเห็ดในคอยสาวเล็กสาวน้อยจ้อยจ้อยกะเสียว พวกนมบ้านนาโนนาวพวกนมบ้านนาโนนาวกัดบ้างขัดดาวจะทนหนาวต่อไปในปีนี้บ่มีเพลกดเกี่ยวบ่มีผู้กดเกี่ยวเกี่ยวอุ้มแต่หมอนลมพัดเพียวเหี่ยวไฟแม่ตีจะนอนไงสั่งไล่ดังไฟกดปุ่ม ปัดทุ่งพุงนานาหนาวปัดทุ่งกับพุงนานาหนาวลมเนื้อลมเน่าเอนอนหนาวกับตา
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกมีน้ำใจเหมานะครับมีใจบุญเป็นกุศลนะครับรอบต่อไปนะครับ เปิดใจให้คนขี้เหล้าแห่หนึ่งรอบนะครับจาก ปอยไผ่
ผ่านมา บอกให้พอดอกหาจริงมีแต่ถือทีมป้าเป็นสาวขี้เหล่าจนไทยบ้านซา มาบอกเป็นทาชาติไทยเอา ความจริงใจบ่ได้วัดกันดอกดีกรี ถึงเมาจังสี่ก็อย่าเป่าตีเป่าไหล คันอายหากันสีเศร้าเราให้ก็ได้ ขอแค่จริงใจและหากันก็พอ เปิดใจให้ขี้เหล่านี้เปิดใจให้ขี้เหล่านี้ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแท้ได้อายเปิดใจให้ขี้เหล่านี้เปิดใจให้ขี้เหล่านี้ถึงน้องมาแก่แต่กะดูแลอายได้ หันบ่เสือ ลองเบิ่ง ลองโคบเบิ่งบ่เสียหายถึงน้องมักเราแต่กะบ่เคยตัวไผ ได้อาย เปิดใจสาวขี้เหล้าแน่ มา โอ้ยน้อโปรดจงเห็นใจ อายเอ้ยอายเอ้ยคนหล่อ คนเท่เอ้ยอย่าเยาะเย้ยว่าน้องบ่ดี อย่ามาตีตะแลงเบาว่าน้องนี่ขี้เมาเป็นธรรมชาติของคนเหงาบ่มีคนคุยก่อนนอนโปรดเอื้ออาทรและจงเห็นใจ
ต้องขอขอบผู้เป็นอย่างสูงนะครับที่เป็นรับแฟนเพลงนะครับที่มาช่วยสนับสนุนนะครับคืนนี้นะครับรับเพลงต่อไปนะครับไม่ห้างน้อยนะครับ ต้องการเน่าเท่า จากสาวบ้านวังยางนะครับเอาเชิญครับ
ปลื้มจังเลยที่เราได้เอ่ยเป็นคนสนใจแต่ไม่หมายก็มากับวนกวนใจจริงเนาะก็เฮาเป็นแม่หางน้อยบอกกอดอ้อยซอยสวยกาตัวก็เลยอกหักเนาะบอกกล้าไปใจเอ้ยได้ตัวเองแม่ห้างอาจารย์เขาจะตายแต่ปวงสงสารตัวเองที่มาจันจันแน่อย่าแต่ว่าจริงพอจริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เห็นอย่าถูกผู้เพียงว่าเป็นแม่ห้างอย่าที่บ่จริงมาจังบ่แดดบ่บังเธอคำลาพัดแม่ห้างอาจารย์คอยจะตายแต่งอยรายวัน โอ้นาที่ไอมาจะตาตะเมนมันตะเกียบเสียนะน้องแม่ห้างนะอ่อนเอ็นห้องเดียวมันอายกะเสียวกะตาน้อยที่ไอมาจะจอดแล้วทำให้เสียตาอยากไอตรงมางานละจบมางามก็บอกทางแล้วฉันแล้วไอเมาเดียวตามแม่ห้างเถิดนา ท่านจริงใจและเพียงแต่ไอ้เก่งนี่หลอบอกสิหนออย่าอุปนับอย่าทำสุดนั้นเปิดเผยมาไล่ในเนื้อชาติถอดเสือบอกกันถ้าขาดประสบการณ์ต้องที่สอนทุกตอนตะวันสิบอกกันละตอนไม่เด็กก็นอนดอกมาอยากเลยอยากลุกอยากลงว่าขอไปเป็นผู้ซักว่าขอกำลังในหน้าขอตัวน้องนั้นรักแค่ตัวคนเดียวปกติมาหักมาเลี้ยวมาเลี้ยวฟังเลี้ยวมาตากันมาแม่ขอคุณมาเลยฟังโซนเพลงกัน โอ้นายหักไม่ห่างว่ากันละพานโลมาตกเด้อคนเดียวเวลาสดอาตั้งเดียวคนเดียวละเดียวยังเฮมาตาไปทางมาพอแอนมาละโมโลบหลอกกันในโอน จะจะไปย้ำบนทางเขาบอกแค่และสั่นแล้วไปเอาแล้วจับไปหา คนหา
ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผู้มีเกียรติเหมามานะครับรอบต่อไปนะครับฟังจาก โอ้ยเขาก็ให้คือกันนะละอย่าเบ้าจะโตหลาย รับผู้ใหญ่สนามนะครับจากเรากับ ประเทศนะครับเหมามาห้าสิบรอบนะครับเอาที่เธอสบายใจนะครับ อาเชิญครับท่านผู้ใหญ่สนามนะครับสยามสยามขอโทษครับเบ้าผิดนะครับ
โอ้ยน้อ เอาโลดเด้อเด้อลา เอาที่สบายใจ ละคันสิไปน้ำเขา บ่ว่าหยังดอกทางอาย ทั้งแปรตายคือน้ำเจ้า สิอดเอาดอกทาง พี่คำเอ่ย ถ้าเขาดีกว่าอาย พี่คงหา ต้องบ่ฟังโอ้ยเด้นอ เอ้ย นอนางน้องเอ้ย เอาที่เธอสบายใจถ้าหากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิ่งที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเมื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลลาเอาที่สบายใจ ไปสาไปน้องลาเจ้าจงไป ถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกครั้งปีอายอมอีกครั้งเปิดใจให้เจ้าเต็มที่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานาน บ่ต้องยานมีความทางดอกนาบ่ต้องยานมีความทางดอกนาขัดเกิดว่าไปแล้วดีก็ดีทางไอ้ก็สนใจก็อยากให้ละท่านอยู่เป็นทุกทาจะมีความสุขบ่ว่าหรือทางอาย ถ้าอยู่แล้ว
<laughs> ขอขอบคุณนะ